ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะเตรียมเกสรนะคะ ไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ และจากนั้นค่ะเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ใช้เบอร์สองค่ะ ซึ่งมีความยาวเส้นละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า นิ้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพับครึ่งนะคะ และเราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่เลยค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นค่ะเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาตามด้วยเส้นที่สองมาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่ค่ะ ในส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็จะได้ฐานสี่ ค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ค่ะ เมื่อเส้นที่สี่นะคะ เราสอดเข้าไปในห่วงแรก เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐานแปดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกดให้เกิดความแน่นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ จากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ และเส้นที่สามนะคะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสี่เส้นค่ะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ และเส้นที่สองค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ สังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสี่เส้นค่ะ เราจะหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สามเราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สี่จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สาม จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ฐานลูกส้มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการวางทับค่ะ ค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในนะคะวางทับไปทางด้านหน้าค่ะและเราก็จะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะเส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ ค่ะเมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะเราก็จะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะและเส้นที่สองนะคะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองประมาณนี้ค่ะและเส้นที่สามค่ะเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะและเราก็จะสอดเก็บนะคะเทคนิคในการสอดเก็บค่ะเราก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ ประมาณนี้เส้นถัดไปไล่ไปทางขวามือค่ะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บนะคะจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะกลับด้านขึ้นมานะคะและเราก็จะเริ่มทำกลีบด้านบนค่ะ กลีบด้านบนตามตัวอย่างนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านหน้าค่ะเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะม้วนโค้งเข้ามาด้านในนะคะเว้นไปสามกลีบค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะจากนั้นเราก็สอดใต้เส้นที่สามค่ะแล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสองเส้นนะคะ แล้วดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างค่ะประมาณนี้นะคะอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะจากนั้นเส้นที่สองค่ะไล่ไปทางขวามือค่ะม้วนโค้งเข้ามาด้านในแล้วก็สอดนะคะเส้นถัดไปค่ะแล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณสองเส้นนะคะ ค่ะจากนั้นเส้นที่สามค่ะเราก็จะไล่นะคะตามลำดับนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะเราค่อยๆดึงแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะเราก็จะได้ลักษณะของกลีบด้านบนตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะผลักขึ้นไปด้านบนนะคะข้ามไปหนึ่งกลีบค่ะม้วนปลายออกมาด้านนอกแล้วก็สอดใต้กลีบถัดไปนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาด้านล่างประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางขวามือค่ะผลักเข้าไปด้านในม้วนโค้งออกมาด้านนอกข้ามไปหนึ่งกลีบแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะเราก็จัดนะคะแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการและขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะและเราก็จะตัดในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะม้วนโค้งไปทางด้านหน้าแล้วเราก็จะสอดใต้เส้นนั้นนะคะดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเส้นถัดไปเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตัดนะคะริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ โอเคค่ะเทคนิคในการตัดนะคะเราก็จะไล่ตัดไปเรื่อยๆค่ะจนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดริบบิ้นครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่นะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตกแต่งนะคะ ติดเกสรด้านบนนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ